สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ป้านาอาเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้มาแบบอากาศร้อนๆเลย แดดเปรี้ยงๆ วันนี้ป้าอ้อยจะเมื่อวานป้าอ้อยก็ให้พี่ป้านาอาดูแล้วเนาะวิธีการผ่าบอนซี่แบบขว้างลูกเลยเนี่ยลูกบอนซี่หัวกลมๆแบบนี้ พี่ป้านาอาก็ผ่าขว้างอย่างเงี้ยเงี้ย ป้าจอบออกไปธรรมดาพอป้าจอบออกไปแล้วก็ผ่าเป็นชิ้นๆใช่ป่ะแต่ป้าอ้อยผ่าขว้างเลยเนี่ยยังหัวเนี่ยป้าอ้อยจะได้สามชิ้น สามชิ้นแล้วก็ฟังแบบปลูกที่เอ๊ะแบบปลูก เอาเอา เอาดินกบปลูกเหมือนที่ป้าอ้อยทำผ้าชิ้นและเหมือนกันทุกอย่างแต่เพียงไม่ผ้าชิ้น ไม่ป้าจอมคล้ายๆป้าจอมป้าจอมไว้แล้วก็คว้างคว้างลูกแล้วก็ไอ้นี้เลย ถ้าเกิดชิ้นเท่านี้จะได้ประมาณสามชิ้นถ้าป้าอ้อยทำ <coughs> แล้วก็ต้องเป็นทรงกลมๆแบบนี้เนาะ แล้ววิธีการผ่าหัวของป้าอ้อยนะผ่าชิ้นหรือขยายพันธุ์บอนซี่ป้าอ้อยจะนิยมบอนซี่ที่ยุบตัวแล้วเนี่ย ที่มันไม่มีรากกลมๆแบบเนี้ยพี่ป้านาอาเห็นไหม แล้วอันนี้ทำไมเอาป้ายปากไว้โอ้เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้จ้ะนี่ต้องทำแบบนี้นะเพราะว่ากันเราลงอย่าไปมองว่าอุ้ยเราเก่งแล้วรู้ทุกต้นไม่รู้ลอกบางทีมันก็เหมือนกันนี่ บางทีมันก็แพงนะเราจะได้รู้ว่าต้นไหนมันแพงนี่นะจ๊ะ วิธีการแล้วก็บอนซี่ <coughs> บางคนบอกว่าอุ้ยบอนซี่ใบใหญ่ต้นใหญ่หัวใหญ่แน่เลย ใบใหญ่นะบอนซี่ต้น ใบใหญ่นะหัวไม่ใหญ่หรอกใบดกหัวก็ไม่เยอะหัวก็ไม่ใหญ่ แต่ถ้าใบเดียวๆเนี่ยมันจะมีหัวแล้วอันนี้พูดถึงใบเดียวเนี่ยมันเริ่มจะไอ้นี้แล้ว <coughs> เขาสู่ฤดูกาลแล้วอันเนี้ย เลี้ยงมานานแล้วยุบแล้วก็โพยุบก็โพแล้วป้าอ้อยไม่เคยขยับเข้าเลยเนาะ แล้วเนี่ยมันน่าจะหัวใหญ่เนาะตามความคิดแต่ให้ดูเนี่ยหัวนิดนึง เพราะอะไรล่ะเพราะนี่ไงมันเน่าข้างล่างเนี่ยป้าอ้อยล้างมาหมดแล้ว ที่เขาเรียกว่าบอนมันกินหัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันให้ไปอย่างเงี้ยบางอันเนี่ยให้ไปเลือดแต่ข้างๆจอมนะพี่ป้านาอาก็ต้องดูเนาะเพราะว่าถ้าหัวบอนแก่อายุมากซ่องสามปีขึ้นไปนะเข้าเขาจะแบบ ไอ้นี้ถ้าเราแช่น้ำอ่ะมันจะเน่าแต่ถ้าเกิดบอนปลูกเนี่ยแบบรดน้ำอย่างเงี้ยหัวมันก็จะจะช่วยจะไม่ค่อยไอ้นี่หรอกจะน้อยเนาะสำหรับป้าอ้อย ที่ป้าอ้อยเองนะแต่ที่อื่นไม่รู้เออเนี่ยเราให้ฟังแต่ว่านี่นอขึ้นเต็มเลย เนี่ยเพราะว่าความเก่าไงเขาอยู่มานานลูกเต้าเขาเตรียมออกเพียบเลยเนี่ยเห็นปะแต่เขาเลือกใบเดียวนี่คือลักษณะบอนที่ว่าพี่ป้านาอาจจะเลือกเอาไปขยายพันธุ์บอกให้ฟังมีลักษณะแบบไหนแต่ถ้าป้าอ้อยชอบคือให้มันยุบไปเลยไม่ให้มีใบ และอันนี้คือบอนที่เลี้ยงเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยยังไม่เคยยังไม่เคยข้ามปีนี่จะได้หัวที่สมบูรณ์นี่แข็งแรงกลมบล็อกนี่แล้วก็จะมีตุ้มๆตำๆตะนุ่มตะน่ำเนี่ยป้าอ้อยสังเกตนะว่าถ้าเป็นบอนที่แบบว่ายังไม่เคยยุบที่เราเลี้ยงจากชิ้นผ้า ชิ้นผ้าใดๆก็ตามอ่ะเขาจะเนี่ยมีลักษณะตุ้มๆอย่างเงี้ยนะพี่ป้านาอาเนาะแต่ถ้าเกิดบอนที่แบบยุบไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลมเกลี้ยงอย่างนี้แหละมีนอไม่มีรากอย่างนี้เนาะประมาณนี้ เราก็ลองลองดูแหละพี่ป้านาอาแต่เนี้ยนอเยอะมากเลยอันนี้มีนามว่าคมควันเขี้ยว มันเลือกขนาดนี้แล้วป้าอ้อยก็เลยนี่แหละหรือเอามาให้เพื่อนๆดูให้ป้าล้าเขาเริ่มหมดแล้ว เริ่มไม่มีแล้วพอเขาเริ่มจะยุบตัวเนาะเพื่อนๆป้าอ้อยก็เตรียมจะเอามาผ่าพอทำจำนวนเพราะว่ามัน <coughs> มันไม่มีป้าอ้อยไม่เคยเอามาขายหรอกเพราะป้าอ้อยซื้อมาต้นเดียวแล้วก็เลี้ยงมาได้ประมาณห้าเดือนแล้วเนี่ยห้าเดือนเนาะน่าจะห้าเดือน ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นู่นแหละป้าอ้อยก็เลย เก็บไว้แล้วก็มีพญาจักรีหนึ่งต้นขมคว้านเขี้ยวแล้วก็ <coughs> อะไรว่าพายอะไรนะพายจัน ใช่นั่นแหละพายจันยังเลยยังมีซ้ำใบ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้เอามาดูว่าหัวมันใหญ่หรือเปล่าเขาไม่ยอมยุบไงขนาดมาตั้งข้างนอกแล้วก็แตกอยู่นั่นแหละเอออ้าวแล้วแต่ มาวันนี้เราก็มาค่ายข้องกันนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยจะค่ายกระทั่งห้านิ้วไม่มีห้านิ้วหรอกหกนิ้วทั้งหมดโดยมากบอนซี่ป้าอ้อยสำหรับเพื่อนใหม่ที่แหวกเข้ามาซึ่งจะเป็นกระถางหกนิ้วป้าอ้อยก็ค่ายใส่แม่พันธุ์ใส่ตั้งแม่ตั้งแม่จะไม่ค่อยมีจะเป็นใส่แม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ต้นแรกอันนี้มีนามว่าเศร้าสั้นกำแพงเพื่อนบอนเก้าเห็นไหมบอนเก้าเสน่ห์บอนเก้าซึ่งจะไม่มีป้ายไม่มีด่างแต่เข้าซ้วยใบใหญ่แข็งแรงทนแดดทนฝนจะนี่เศร้าสั้นกำแพงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ไม่สวยตรงไหนให้ดูกับมือนี่นะจ๊ะ ต่อไปต้นที่สองนายพันเลืองนี่นายพันเลืองอันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะ กระทั่งเดียวจะมีซ่องต้น <coughs> นายพันเลืองอันนี้แม่ค้าเขาบอกบอกว่าอาจจะแพงกับผ้ามาหัวเดียวกันกับอาทิตย์ที่แล้วที่ป้าอ้อยมาขายอันนั้นมันจะออกสีแดงหน่อยเนาะแต่อันนี้ไม่แดงมันเป็นสีน้ำตาลมีซ่องต้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะเขาอาจจะแพงไงเพื่อนๆเนี่ยเห็นป่ะจ๊ะมันเป็นสีน้ำตาลเพราะว่าเป็นชิ้นผ้า ชิ้นผ้าก็อาจจะแพงได้ กระถางนี้กระถางนี้มีนามว่าชมพูทวีปนี่ชมพูทวีปเป็นกอเลย กอแน่นๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเนี่ยตะมุตะมิ นี่เห็นป่ะจ๊ะบอนแบบเนี้ยเอาไปเลี้ยงอะช่วยส่งให้พี่ป้านาอาก็ไม่ค่อยเช่า <coughs> บอนอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะพอบอนเข้าพึ่งขึ้นไหมเนาะผ่าลูกผ่าเต้ามาด้วยอันนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะชมพูทวีป <coughs> ต่อไปต้นนี้ ศิลานักปราชญ์ ศิลานักปราชญ์นี่ สวยๆแบบนี้เลยศิลานักปราชญ์กระถางนี่ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทนะจ๊ะศิลานักปราชญ์ สองร้อยบาทเดี๋ยวจดชื่อก่อน ศิลานักปราชญ์ วันไหนใครถามเนาะศิลานักปราชญ์สองร้อยบาท ข้องป้าอ้อยนะมันหมดมันไม่มีแล้วก็ไม่ได้เตรียมไว้ทำพันธุ์มึงเลยต้องรอหน้าแล้งแหละนี่เขาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะจะเป็นซี่สวยๆอย่างนี้เลยซี่เขียวซี่เหลืองซี่ชมพูซี่แดงเม็ดข้าวเม็ดอะไรก็ว่าไป แล้วพอนั้นพอเข้าพัดใบไปมันก็จะมีใบที่ไม่สวยแล้วเนี่ยพอเขายุบไปเขาก็จะมีใบสวยสลับกันนะไม่ต้องกังวลนะเนี่ยมันเดี๋ยวก็จะมีใบสวยแบบเนี้ยสลับกันเนี่ยแบบเนี้ยเห็นปะจ๊ะไม่ต้องกังวล สองร้อยบาทศิลานักปราชญ์ ได้ยนชมทั้งวันเลยเอ้ยทุกรอบแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใบ อันนี้ยักษ์เบญจกายเบญจกายต้นนี้จะเป็นเบญจกายแพงเพื่อนๆเป็นเม็ดสีชมพูเลย ไม่มีข้าวแดงนี่เบญจกายจริงๆนะจ๊ะเนี่ยแต่คลองแพงอะชอบแต่มันมีซ้ำต้นไงในหนึ่งกระถาง ยักษ์เบญจกายอันนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่สองร้อยบาทคลองแพงอะชอบ เพราะมันสวยเราไม่รู้ว่าว่ามันจะเป็นไงมันไม่สีชมพูนะพี่ป้านะอ่ะมันเป็นสีส้มด้วยนะ เบญจกายแพงเพราะว่าป้าอ้อยต้องเคี่ยวว่าเบญจกายแพงนะมีสามต้นนะนี่หนึ่งสองสาม มันมีเบญจกายแพงกับไม่แพงนะจ๊ะ วันนี้ มีแพงมาซ่องต้นมีนายพันเรืองกับเบญจกาย แพง สองร้อยบาทจะมีสามต้นเพื่อนๆสามต้นก็เท่ากับต้นละเจ็ดสิบบาทเองนี่กระทั่ง ห้านิ้วหกนิ้วเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงนะจ๊ะเจ็ดสิบบาทแล้วก็ต้นใส่แม่พันธุ์ให้ประจะเบญจกายนี่แล้วก็สูงโอ้สูงประมาณห้าสิบเซน สองร้อยบาท ต่อไป ต้นนี้ต้นนี้อะไร ต้นนี้ก็วันเสาร์จ้ะแต่วันนี้วันอาทิตย์นะที่ทำคลิปอะ <laughs> อ้าวใบหักข้อโทษสงสัยมันแพ็คมาเนี่ย โอ้นี่ ใบหักไม่ว่ากันเนาะเด็ดใบทิ้งเดี๋ยวเข้าก็ใหม่นี่นี่ใบอุ๊ยใบเข้าจะห่อห่อ ถ้วยๆแบบนี้นะจ๊ะนี่วันเสาร์แพ็คมาไง รับเข้ามาเนี่ยนี่ต้นนี้วันเสาร์ต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่สองร้อยบาทจ้ะซึ่งใบจะหักข้อสองร้อยอ้าวเดี๋ยวมันออกไม้ใบสวยกว่าเดิมพี่ป้านาอา วันเสาร์ มันยังห้าไอ้นี้อยู่เลยจ้ะวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย วันเสาร์ป้าอ้อยผ้าไว้แล้วนะไม่รู้จะคืนป่ะไม่ให้มันคืนเลย วันเสาร์เท่าไหร่นะเมื่อกี้สองร้อยบาทจ้ะ นี่ไม่ได้ว่ารับมาราคาเดียวกันนะจ๊ะบอนซี่เราก็รับมาแตกต่างกันเนาะตามน้าหมายตามความ ขยายพันธุ์ ขยาย ง่ายขยายยาก ร้อน ต่อไป ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่าขัดสมาธิจ้ะ หนุมานขัดสมาธินี่ขัดสมาธิ จะเป็นแบบนี้ก่อนนะจ๊ะอย่ามองว่าไม่สวยนะพอกัดซี่ป้าอ้อยจะบอกว่าโอ้โหจะลืมพวกอมพระผ่าพวกอะไรเลยเพราะขัดสมาธิจะสวยมาก ขัดสมาธิต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขัดสมาธิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท นี่ ขัดสมาธิสวยๆแบบนี้เลยมีซ่องใบ บอนนอกตู้สำหรับหนุมานซ่องใบใครเลี้ยงได้สามใบก็เก่งแล้วจ้ะเนาะจะมีอยู่ซ่องใบของป้าอ้อยที่เยอะๆโดกๆพอป้าอ้อยเลี้ยงรวมกัน กระถางใหญ่ๆอ่ะ ต่อไปอันนี้องค์ อันนี้องคตจะอันนี้องคตบอนมีหัวนะ บอนยุบแล้วหัวป้าอ้อยเอาไม้ทิมโอทิมตรงนู้นมันกระดังกึบแต่ไม่รู้ว่าหัวหรือหินแต่มันน่าหัว <laughs> รับมา องคตพอแก้แล้วจะเป็นใบซี่น้ำตาลนะจ๊ะพี่ปานาอา องคตกระทั่งนี้นี่ป้าอ้อยบอกว่าหัวธรรมชาติแล้วก็กอธรรมชาติเลยนะมีทั้งหมดสี่ต้น องคตกระทั่งนี้ป้าอ้อยพี่ป้าน่ะอาไปเปลี่ยนเอาเองเนาะเปลี่ยนกระทั่งป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบนะจ๊ะพออยู่กระทั่งหกนิ้ว บอดซี่เขาเลี้ยงนอกตู้มันเลยเตี้ยแบบนี้แล้วมันก็แข็งแรงด้วยป้าอ้อยจะบอกมันแข็งแรงดีเนี่ย องคตนี่ มันจะเป็นใบซี่น้ำตาลพอแก้แล้วอะ สองร้อยสามสิบ ยายท่านบอกองคตเป็นใคร <laughs> แม่ป้าอ้อยท่านบอกองคตเป็นใคร แม่ก็ป้าเออป้าอ้อยก็บอกอ่ะ องคตก็เป็นน้องทศกัณฐ์ไงแม่ ว่างี้ อ่ะ มึงรู้ได้ไงอ่ะไม่รู้ไม่รู้ก็มั่ว มึงรู้ได้ไงแล้วทำไมชื่อองคตก็เข้าเป็นคนในนี้เป็นเลขา แต่ว่าอยู่ค้างพระราม <laughs> เออป้าอ้อยก็บอกแม่อย่างงี้หัวเราะกันจะตาย <laughs> ลือบอกกันด้วยแล้วนางมณโฑเป็นใครก็เมียทศกัณฐ์ไงแม่ <laughs> หัวเราะกันจะตายต้องคนแม่รู้โอ้ย แล้วแล้วก็บอกอ่ะแล้วอินทรชิตต้องแต่ละอย่างนะแล้วโอ้ยหัวเราะจะตายข้าม บอกว่าแล้วมึงรู้ได้ไงลูกก็ไม่รู้หรอก <laughs> ลูก ตอนเรียนมามันก็มีทำไมกูไม่รู้วะแม่มันมาท้าบอกว่าจะรู้ไหม ตลกคุยกันต้องคนอันนี้อันนี้กุมการรับหอกจ้ะนี่นี่ก็เหมือนกับองคตเลยเป็นหัวธรรมชาตินะอ้อยจะบอกหัวใหญ่มากเลยกุมภกันรับหอกนี่เฮปะจะจะเป็นแบบนี้นะเม็ดจะเป็นแบบ อย่างนี้เลย นี่บอนแบบคือแบบอยู่มานานมากลากเลิกล้นดิน <laughs> สงสัยอยู่กับดินเลย นี่แหละบอนอย่างเงี้ยเลี้ยงแล้วโตดีจ้ะพี่ป้านา อันนี้ป้าอ้อยข้อที่อันนี้มีซ่องต้นแล้วก็มีต้นลูกใหม่อีกหนึ่งต้นเท่ากับสามต้นอันนี้ข้อที่ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกุมภกันรับหอก หนึ่งร้อยแปดสิบ ป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกว่าองค์คตเป็นน้องทศกัณฐ์หรือเปล่าเพื่อผิดนะเพื่อนๆอย่ามามั่วกับป้าอ้อยป้าอ้อยก็มั่วลอกยายไปงั้นแหละให้เขางงเล่นๆเข้ากับค่ำ ป้าอ้อยก็ค่ำค่ำเลยค่ำลอกแม่ตัวเอง ไอ้แม่ก็ไม่รู้ เออ มาต้นนี้ต้นนี้นี่ป้าอ้อยจะบอกว่า เอาที่เพื่อนๆรับได้นะ คือป้าอ้อยเนี่ยแซงงงกับบอนซี่บอกแล้วนะบอนซี่เนี่ยบางทีป้าอ้อยก็มั่วแต่ป้าอ้อยจะบอกพี่ป้านาอาทุกครั้งว่าต้นไหนที่ไม่มั่นใจชื่อ ป้าอ้อยได้มาอีกเจ้าหนึ่งนะรูปร่างแบบนี้ป้าอ้อยจะให้พี่ป้านาอาดูเลยมันจะเป็นแดงชมพูเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อ่าใบจะเงาเงาเนี่ยจะ อ่ามีเนี่ย เส้นเนี่ยบางทีมันจะมีสะพานหน้า สะพานล่างเป็นดำๆเหมือนเส้นซี่ไส้มันไม่เป็นไส้บัวมันมีเส้นสะพานอะยาวๆอะเนาะเหมือนหนุมานอย่างนั้นแหละเนี่ยรอบให้ดูเส้น ป้าอ้อยได้มาอีกนามนึงอะอีกร้านนึงอะเขาบอกว่าชื่อกระเบนแดง ป้าอ้อยก็เก็บไปเลยนะกระเบนแดงคือบอนเก้าห้ายักษ์อะมันมันไม่มีหรอกป้าอ้อยก็เก็บเตรียมทำจำนวน แต่วันนี้ป้าอ้อยได้มาได้ได้มาในนามนกวายุพัก เออ ก็มาบอกพี่ป้านาอาแต่นกวายุพักที่ป้าอ้อยเคยค่ายไปนะ ใบมันก็จะคือสีแดงเลยเนี่ยเส้นกระดูกมันจะไม่ชัดแบบเนี้ยมันก็คือเป็นสีชมพูชมพูไปเลยอะ เนาะนึกออกไหมป้าอ้อยเคยค่ายและการก็เหมือนจะเป็นสีไส้บัวหรือสีชมพูถ้าจำไม่ผิด หรือสีเขียวอะลืมไปแล้วแต่มันไม่ใช่สีนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นป้าอ้อยก็ไม่รู้พี่ป้านาอาแต่ได้มาในนามนก แล้วอีต้นนั้นป้าอ้อยจะค่ายเลยเป็นกระเบนแดงเลยอืมก็งง ป้าอ้อยก็ค่าย <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษจ้ะสำหรับป้าอ้อยก็ค่ายเป็นนกวายุพักเนาะ มีทั้งหมด ซ่องถึงสามต้นจ้ะเนี่ยกอเนี่ยป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทนกวายุพักเพื่อนๆเนี่ยก็ได้มาในนามนี้แต่จริงๆข้อป้าอ้อยก็ ที่ค่ายไปรุ่นนั้นมันไม่ใช่ เพราะบางทีอ่ะก็ไม่รู้แต่นี้ป้าอ้อยบอกให้พี่ปานาอาฟังก่อน แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบเอาเองแต่เป็นบอนเก้านี้แหละ ไม่ต้องกังวลเนาะนี่นกวายุพักมีประมาณซ่องหรือสามต้นเนี่ยไม่มั่นใจเพราะว่ามันเบียดกันอยู่เลยเนาะซ่องร้อยบาทจ้ะ เอาที่รับได้นะจ๊ะเอาที่รับได้ ต้นนี้ต้นนี้คือหนุมานแพงซ่อนจ้ะอันนี้เป็นบอนจดทะเบียนใหม่ นะเพื่อนๆไม่น่าจะปีหน้านี้แหละ ปีสองปีนี้แหละบอกให้ฟังก้อนนี้เขาจะส่งแบบนี้เลยสีสวยๆแบบนี้การสีเขียวเลย สีชมพูแบบนี้เลยแต่จะกัดสียังไงอิมรู้แต่จะบอกว่าใบหน้าเพื่อนๆ อันนี้คือใบใหม่เนี่ย หนุมานแพงซ่อนต้นนี้อ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันจริงๆแต่มันต้องอัพกระทั่งได้แล้วนะแต่ไม่ได้อัพเนี่ยถ้าบอนส่งแบบเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปหลือนะ ยังไม่มีหัวหรอก มีก็ยังไม่ใหญ่จะเท่าลูกมะยม เท่านั้นแหละเนี่ยบอกให้ฟังบอกลักษณะได้เลยแต่ถ้ายังกับองคตกับกุมกันลำหอกไม่ต้องพูดถ้าส่งนั้นนะ เออเมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะนี่ หนุมานแพงซ่อน นี่ไม่ต้องกังวลสวยหน้าแบบแข็งแรงมากนี่หนุมานแพงซ่อน บอกให้ฟังว่าลักษณะแบบนี้อันนี้แพงซ่อนอีกต้นหนึ่งเอาไว้ค่ายวันอื่น ต่อไป ต้นนี้ องค์ยิ่งทอฟัน องค์ยิ่งทอฟันเนี่ยใส่แบบนี้ก็เนี่ยยังไม่มีหัวหรอกพี่ปานาอาเนี่ยใบดกๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปรื้อเลยมีก็มีนั่นแหละแต่ยังไม่ใหญ่ เนี่ยถ้าใบดกๆอย่างเงี้ยองค์ยิ่งทอฟันกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท เป็นบอนชิ้นผ้าที่เข้ามาค่ายนี่แหละกำลังเริ่มโตแต่ถามว่า เลี้ยงไปอย่างเงี้ยเวลาส่งอ่ะมันไม่โทรมมันไม่นั่นดีมันฟื้นตัวไวเพราะว่ามันอยู่ในวัยซ่าวัยตั้งแม่ไง องค์ยิ่งทอฟัน องค์ยิ่งทอฟันนี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นี่ไซส์เนี่ยเห็นไหมถ้าแบบเนี้ยหมายแบบเนี้ยเอาไปตั้งซ้วยชึบชึบได้เลยหัวก็อาจจะยังไม่ใหญ่ ตะลักล้นเลย เสร็จ ต่อไป อึบอึบ ยายรับข้องให้หน่อยยาย ต่อไปอันนี้พันท้ายนรสิงห์เนี่ยถ้าแบบเนี้ย ไม้เริ่มมีหัวเริ่มไอ้นี้แล้วแต่อาจจะหัวเล็กหรือหัวใหญ่จะมีหัวแน่นอนแต่น่าจะแก่เพราะว่าเนี่ยดูซี่สิ เห็นไหมถ้าซี่สวยแบบเนี้ยไม่ต้องกังวลจะพันท้ายนรสิงห์ปอยข้อที่ซ่องร้อยบาท บอนซี่ถ้าซี่เข็มๆมาแสดงว่าหัวแก่แล้วแต่จะเล็กจะใหญ่ก็ว่ากันอีกอย่างหนึ่ง พันท้ายนรสิงห์ ซ่องร้อยบาทนะจ๊ะ พันท้ายนรสิงห์นี่ก็ค่ายดีนะจ๊ะเป็นบอนที่ค่ายดีเนาะ นี่พันท้ายนรสิงห์ซ่องร้อยบาท ต่อไป อันนี้อะส่งไข่นี่ก็หัวเพิ่งเริ่มสร้างยังไม่ใหญ่นี่ไม่ต้องเอาไปไอ้นั้นเอาไปตั้งซ้วยได้เลยแบบนี้ไม่โทรม อะส่งไข่นี่สวยๆแบบนี้ปอยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท อะส่งไข่ หนึ่งร้อยหกสิบ อะส่งไข่นี่บอนสวยนะจ๊ะ นี่ไม่ขี้เล่นี่มีหูใต้ใบแล้วนะเริ่มมีหูใต้ใบแล้วนะ ต่อไป ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้คือน้ำตาทศกัณฐ์ นี่หู้มาแต่เด็กเลยนะจ๊ะ น้ำตาทศกัณฐ์หู้ดกมาก เห็นปะจ๊ะ น้ำตาทศกัณฐ์ น้ำตาทศกัณฐ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบบาท เป็นบอนที่สวยนะ ยิ่งแก่ยิ่งสวย จะบอกให้ สองร้อยสามสิบบาท น้ำตาทศกัณฐ์ สวยมาก นี่ให้ดู ต่อไป อึ๊บ อันนี้ อ๋อ อันนี้มันชื่อซ้ำกัน เอาไว้ก่อน กุมภกันลำหอกไง มันมีซ่องต้น ปอยังไม่ได้แยก ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ อยากเก็บไว้จังเลย อันนี้ยักษ์ตีชฎาเพื่อนๆ มันสู้มากเลย ยักษ์ตีชฎาเนี่ย ตามคลิปสั้น คลิปสั้นป้าอ้อยจะลงไว้นะ มีคนเอฟแล้วนะ มันจะเป็นบอนที่แตกก่อเก่งใช่ไหมป้าอ้อยผ้าป้าจอมไว้ แล้วมันขึ้นมาซี่ต้น เพื่อนๆจำได้ไหม แล้วมันก็จะโตไวจากคืบนึงอะแล้วมันโตไวมากแล้วเนี่ย เนี่ยมันก็สู้ลักษณะยักษ์ตีชฎานี่ใครได้ไป ถ้าไม่ชอบบอนสู้ไม่แนะนำ เพราะมันสู้มันสู้จริงๆ มันสู้มันเลื่อยแล้วมันแทงรอดเก่งมากเลยข้องป้าอ้อยนะแน่นแหละ ตอนนี้ออกลูกแล้ว แต่มีคนเอาแล้วจะอยู่กระทั่งสิบห้านิ้วเนาะ ค่ายไปลักพัน พัน พันกว่านู่นแหละ ก็เข้าก็ไม่ต่อ มีคนให้ราคามาเองจ้ะ มีคนให้ราคา เนาะ ตอนนี้ป้าอ้อยก็เออ นั่นแหละ เนี่ยแต่ก็เลยให้ดูพี่ป้านาอาว่ามันสวย พอแก้แล้วมันจะสวยมากเลย นี่ให้ดูมันมีแค่ซ่องใบ แล้วลอดแทงออกมา ยักษ์ตีชฎานี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อย ซ่องร้อยสามสิบบาทเหมือนกัน เพราะว่ามัน มันสู้เงี้ยมันต้องต่อไอ้นี้อีก แต่บอกให้ฟังว่ามันสู้ยักษ์ตีชฎาน่ะ แล้วมันก็ไม่ค่อยมีเนาะ มันจะมีตีชฎาหนึ่งตัวนะ กับยักษ์ตีชฎามันคนละตัวกันนะจ๊ะ อย่าซับซ้นเด้อ นี่เจอ นี่เด้อ ให้ดูเด้อ ต้องบอกไว้ก่อน ต่อไป เดี๋ยว ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ยักษ์ ยักษ์ โอ้โห อะไรมั้ง <laughs> เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ นี่มันอะไรมั้งวะ โอ้ มันมีสามต้นเลย มันรวมกันเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่ายต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่ายักษ์ เมื่อกี้ยักษ์ ยักษ์ตีชฎา แล้วก็น้ำตาทศกัณฐ์ อันนี้เป็นยักษ์เบญจกาย นี่เบญจกายสวยๆแบบนี้เลย ซ่องต้น พี่ปานาอาซ่องต้น สองร้อยยี่สิบบาท เบญจกายนี่สวยจริงนะ ไม่ว่าจะหน้าแดงหน้าด่างเนี่ยสวย ป้าอ้อยชอบจริงๆเลย ยิ่งโตยิ่งสวย เบญจกาย สองร้อยยี่สิบบาท นี่ มันมีซ่องต้นนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลย เมื่อ เมื่อ เมื่อจะมีลูกด้วยหรือไง นี่ สองร้อยยี่สิบบาท ยักษ์เบญจกาย ต่อไป อืมนี่ไงนาง นางมนโทนี่นางมนโทมาแล้วนี่มนโทนี่ก็สวยนะจ๊ะเห็นไหม เห็นว่าสีชมพูบางๆเนี่ยป้าอ้อยจะบอกว่าพอแก้แล้ว <laughs> ใบเขาหน้าเขาสวยนะเขาไม่ได้ว่าใบบางดูพ่อมบางอย่างนี้นะจ๊ะ นางมนโทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นางมนโทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เอาไปเลี้ยงโรสสวยๆแบบนี้นางมนโท ต่อไปจะมีกระถางแปดอยู่ซ้ำกระถางนะจ๊ะสี่กระถาง พอกระถางหกหมดไปวันนี้ไม่ค่อยมีบอนไม่ค่อยมีบอนสวย มีบอน เนี่ยกระถาง <laughs> โอ้เดี๋ยวก่อนสู้ กระถางนี้ ศิลาเพชรจ๊ะนี่ศิลาเพชรโอ้ยสูงซ่องฟุตละมั้งเนี่ยให้ดูเนาะ เนี่ยให้ดูป่ะแต่มันเป็นกระถางแปดนิ้วนะอันนี้กระถางแปดนิ้วนะจ๊ะ ศิลาเพชรศิลาเพชรกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อย ซ่องร้อยเท่าไหร่เนาะซ่องร้อยแปดสิบ ศิลาเพชร มันสู้ใหญ่แล้วก็สวยเลยจ้ะ ศิลาเพชร ซ่องร้อยแปดสิบอันนี้กระทั่งแปดนะจ๊ะ โอ้โหซ่องร้อยแปดสิบก็เอาเถอะจ้าคุ้มจ้า นี่ ให้ดูนะชัดๆนี่ สวยนะจ๊ะนี่เห็นไหมให้ดูชัดๆเลยเนาะ ศิลาเพชรนี่อึ๊บ เดี๋ยววางตรงหน้าวางตรงนี้ก็ศิลาเพชร สวยจริง ต่อไปอันนี้บอลอันนี้จะว่าไปชอบนะจ๊ะ <laughs> ว่าจะซื้อมาทำพันธุ์ไม่มีแต่ก็ร้อยมีเยอะนางเสื้อดาวจ๊ะนี่นางเสื้อดาว ใครที่ชอบนางเสื้อดาวนี่ดูนี่ดูทรงป้าอ้อยขนาดตัวอ้วนนะเสื้อดาวมันก็ใหญ่นะจ๊ะอันนี้ไซส์แม่พันธุ์นะจ๊ะไม่ต้องกังวล หัวจะใหญ่กว่าศิลาเพชรนางเสื้อดาวนี่เป็นบอนเก้านะจ๊ะบอนเก้าแล้วที่ช่วยด้วย นางเสื้อดาวป้าอ้อยก็ข้อที่ซ่องร้อยแปดสิบเหมือนกัน นางเสื้อดาว ซ่องร้อยแปดสิบเป็นต้นแม่ มีหัวแน่นอนไม่ต้องกังวลนี่ซ่องร้อยแปดสิบนางเสื้อดาว ต่อไป อึ๊บ ต้นนี้ หนุมานหักด้านเพื่อนๆ หักด้านเลยนี่แบบนี้เลยนะจ๊ะนี่หักด้านอีก มันจะมีซ่องซ่องต้นนะมันมีซ่องรอดนะ หนุมานหักด้านหักด้านป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทนะจ๊ะ หักด้านเพราะว่าซื้อมาแพงหักด้านอะตระกูลลิงซื้อแพงจ้ะที่ตลาดนัดเนี่ยตระกูลลิงนี่แพง หักด้าน ป้อยจะบอกว่านางเดี๋ยวก่อนหักด้านสามร้อย นางสว่าหะนะ กระถางนี้เดียวนะกระถางหาต้นสัก ไม่ถึงหมายบรรทัดป้อยซื้อมาร้อยแปดสิบบาท ตอนนี้จะมาค่ายให้พี่ป้านาอาก็ไม่รู้จะค่ายยังไงก็ได้มาต้นเดียวจะไว้ทำพันธุ์ เพราะว่านอกแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันข้องแผงนี่หักด้านสามร้อยนะจ๊ะสวยนะจ๊ะมีซ่องต้นให้ดูเนาะกระถางแปดนิ้ว ต่อไปต้นสุดท้าย อึบอึบ หนักมากเนี่ยอย่างกระถางเนี่ยเดี๋ยวป้าอ้อยจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนดิน เนี่ย เพื่อนๆดูดินดิเห็นปะแล้วหนักมากเลยเนี่ยหนักพอกระถางสิบห้านิ้วของป้าอ้อยเลยนะจ๊ะ อันนี้ไก่ทองประเสริฐ ไก่ทองประเสริฐทั้งแม่ทั้งลูกทั้งนี่แหละอยู่ในกระถางเนี่ยทั้งหมดเลยอันนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทไก่ทองประเสริฐเนี่ยรับมาแพงพอกับหนุมานเลยนะ จะบอกให้แต่ว่าลูกดกกว่าเท่านั้นเอง ไก่ทองประเสริฐกระถางแปดสามร้อยบาทจ้ะ ไก่ทองประเสริฐข้อป้าอ้อยมี มีแล้วมันก็ไอ้นี่ เพิ่งจะโผล่แล้วมันก็โตช้าน่ะ ป้าอ้อยไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมเขาจึงขายแพงเพราะมันโตช้าป้าอ้อยไม่ได้พลาดนะขนาดแยกนอกแยกนอกยังไม่ค่อยจะโตเลย เอาละจ๊ะสุดท้ายวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอานะจ๊ะแล้วก็วิธีการดูบอนซี่ลักษณะบอนซี่ที่เราจะ เอามาผสมพันธุ์ไม่ใช่ เอามาขยายพันธุ์ นั่นแหละเพื่อนๆก็ดูพี่ป้านาอาก็ดูตามที่ป้าอ้อยบอกเนาะแล้วก็ลองเอาไปสังเกตกันใครชอบที่จะขยายพันธุ์ในระดับไหนระดับแบบมีใบดกๆอยากจะแบบว่า เอาต้นมันตั้งต่อแล้วก็เอาผ้าหัวผ้าหรือจะล้มจอมแบบว่าแบบของป้าอ้อยแบบนี้ก็แล้วแต่เลยแบบไม่ต้องมีจอมเอาแบบหัวโลนๆไปผ้าเลือกเลือกได้ตามใจชอบนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณเพื่อนใหม่ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ป้านาอาทุกคนที่ชอบบอนซี่ของป้าอ้อยนะจ๊ะป้าอ้อยก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า